ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ทุกคนครับหลังจากที่ผมว่างเว้นจากห้าดาวแสงมืดมาระยะหนึ่งเมื่อวานที่ผมเปิด scroll แสงมืดแล้วก็ได้น้องซีเลียมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งน้ำตาจะไหล เออก็เดี๋ยวจะสัญญาว่าจะทำรีวิว debuff มาให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับน้องพินแสงตัวนี้นะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนช่องเราอย่างเป็นทางการนะครับคุณชีสเปงเอสแมนนะครับผมก็สำหรับเพื่อนที่ ตามการสนับสนุนเราผ่าน Super Thanks นะครับก็กดได้ที่มุมขวาล่างนะครับผมของวิดีโอขวาล่างต้องด้านนี้สิใช่ไหมอ่าก็เดี๋ยวผมจะเอาไป pin ไว้เป็น top post แล้วก็นอกจากนี้ผมก็จะเอามาประกาศในแต่ละคลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับก็ในเมื่อเราได้ห้าดาวแสงมืดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ เปิด scroll ไอ ดี ตัวเองเป็นการเฉลิมฉลองนะครับผมก็มี scroll เอส ดับเบิลยู ซี ด้วยแล้วก็ scroll แสงมืดส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเอาละครับลุยกันเลยมาเดี๋ยวเราเริ่มจากแสงมืดก่อนเลยแล้วกันนะฮะลุยไปเลยได้แสงมืดมาเรียบร้อยแล้วนะก็ปึ๊บปั๊บมาสักหน่อยเออมาโอ้โหไม่ออกเอ้ยผ่าผ่าผ่ามีการกระตุกเล็กน้อยมาดิโป้ง จิ้งจอกแสงลาก่อนเพื่อน โอเคก็เติมถูกเติมไวนะครับเติมได้ที่ Powerpay นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิด scroll ปกติกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะขอห้าดาวสักตัวหนึ่งก็พอแล้วตึ๊ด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 โอ้โห หากระตุกแบบนี้ไม่มานะไปต่อเลยลุยพึบพับพึบพับมา โอเค โอ้โหอันนี้นะครับไปต่อฮึบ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  ฮึบ ไม่ได้นะครับเอ้ย ยังไม่มานะน้องออกยากออกเย็นเหลือเกินนะครับเอ้ยเอาละไปไปไปลุยต่อ อีกหน่อยนึงฮึบยังเหลือต่อนะฮะลุยลุยอย่างน้อยขอวานิลาธาตุไฟมาอีกตัวหนึ่งจะได้ครบทุกธาตุได้โปรเถอะมาเร็ววานิลาอย่าเขินอย่าอายออกมาออกมา ออกมา ไม่ออกโถอืมเออ <laughs> ไม่เอาวานิลาก็ได้เอาแค่ห้าดาวปกติก็ได้เพื่อนโอเคมาแล้วไม่ใช่ไปต่อต่อฮึบ เฮ้ยเจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วคนเป็น Blade Dancer <laughs> ต่อไปฮึบ ฮึบ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินไปต่อเหลืออีกครึ่งทางนะครับ เราจะเอา scroll นี้มาเปิดเพื่อตามล่าวานิลาในโค้งสุดท้ายอย่างนั้นน่ะเหรอ วานิลาไฟอย่าเขินโอ้ยเราไม่ได้อยากได้ตัวของ Summoners War Original นะสำหรับวานิลานะครับก็อันนี้เป็นตัว collaboration นะที่จะมีเฉพาะตอนกิจกรรมอ่า Cookie Run Kingdom Collab นะครับก็เราจะไม่ได้มันอีกแล้วนะเฮ้ยมาเร็วปึ้ง ไม่ใช่แล้วเฮ้ย ปะโถห้าดาวสวยๆนี่มันเก้าสิบใบเลยนะเพื่อน เออ ไปลุยต่อพรึบ โอ้โหยี่สิบกว่าใบสุดท้ายมาผ่าแบบนี้อนุบิสตะโถเอ้ยไปต่อฮึบฮับ เจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นวานิลาไม่มีนะฮะต่อ เฮ้ย ฮับ ลุยเพื่อนไม่มีเลยเอาไปต่อเอาโอ้โหไม่ผ่านเลยนะฮะ เฮ้ย อีกสิบกว่าใบลุ้นได้ไหมเนี่ย ให้พี่ได้ลุ้นบ้างสินี่ไงมาแล้วมาแล้วตูมนั่นไงมาร์ทแลนด์ก็ในรีวิวที่แล้วนะครับเราในวิดีโอที่แล้วเราทำการรีวิวมาร์ทแลนด์แสงกัดฟันไปแล้วนะกดคูณสิบไปเลยที่คราวนี้นะครับปั๊บ อ๋อ ขี้เมา การดื่มสุราเป็นสิ่งไม่ดีนี่ไงเราโอ้โห เจ้าเหมียวเอ้ยเจ้าเหมียวลมไปต่อสิเพื่อน เออนั่นแหละมาแล้วปัก โอ้เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ก็ไม่เอาแล้วเอสเปรสโซ่มีทั้งแสงทั้งมืดเลยนะครับเปิดจากวิดีโอที่แล้วนะ เออสงสัยว่าต้องไปลุ้นที่ scroll ความหวังหมู่บ้านอย่าง scroll เอส ดับเบิลยู ซี ซะแล้วละมั้ง เอ้ย ไปกระดึบกระดึบไม่มีเลยนะฮะเรียบเรียบร้อย เกลี้ยง เกลี้ยงเกลาไปเราไป scroll เอส ดับเบิลยู ซี กันบ้างนะครับตัวที่ผมเลือกก็จะเป็นตัวที่ผมยังไม่มีนะครับแต่ว่าจะมีซ้ำอยู่สองตัวนะไม่เอาโลโบได้ไหมไม่เอาโลโบกับพัดนะ พอแล้วมา ไม่เอาโลโบนะ ปัดโถไม่เอาโลโบไป ฮัโจปึ้งอ๋อโอเคมันออกแสงมืดด้วยอันนี้คือออกแสงมืดด้วยไปอันสุดท้าย เออเอาตัวนี้ไม่ซ้ำ เอ้ย ไม่ซ้ำ <laughs> โอเค Shadow Caster นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่ยังไม่มีนะเรียบร้อย ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ชอบเจ็บไม่จำนะครับผมหรือว่าเอาวิดีโอแบบไหนอยากรู้รีวิวอะไรก็สามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วตอนนี้ก็ช่อง two noobs ของเราก็มีช่องทางการสนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมก็คือปุ่ม Super Thanks ที่มุมล่างอ่าล่างขวานั่นเองนะครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับผมคนชีสเป้งเอสแมนนะครับผมสำหรับการกด Super Thanks นะครับที่มุมล่างล่างขวาของเรานะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะวิดีโอหน้าคิดว่าจะเอาเจ้าน้องซีเลียเนี่ยมารีวิว debuff กันให้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย